เราก็มาเจอกันกับ คุณมิ้งนะครับแห่งบางบอนอโรวาน่านะครับ ก็สวัสดีครับคุณมิ้ง
สวัสดีครับ
ครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ อยากให้เพื่อนๆรู้ก่อนว่าคุณมิ้งเนี่ย เป็นใครแล้วก็ทำไมถึง มาเปิดฟาร์มปลาอโรวาน่าที่บางบอนเนี่ยครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ย คำว่าบางบอนอโรนามายังไงเนี่ยจริงๆมาจากคนเลี้ยงนะครับตัวผมเองมาจากคนเลี้ยง
อ๋อ
ก็คือผมเลี้ยงมาตั้งแต่ ปีปีหนึ่งปีสองได้ฮะตอนเรียนอยู่มหาลัยนะครับอ่าแล้วก็พอเลี้ยงมาได้สักประมาณ ก็สิบกว่าปีแล้ว แล้วก็มาทำธุรกิจนี้ได้ประมาณอ่าห้าปีกว่าหกปีแล้วครับบางบอนอโรนามีมาห้าปีกว่าหกปีแล้วบางบอนอโรนาก็คือมาได้ยังไงก็มาจากคนเลี้ยงแล้วกันครับแล้วด้วยความที่ว่าผมอยู่บางบอนก็เลยไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรก็ก็เรียกว่าบางบอนอโรนาแล้วกันเพราะสมัยนั้นยุคโซเชียลก่อนที่ผมจะมาทำบางบอนอโรนาคนก็จะบอกใช้คำว่าค่ายบางบอนค่ายบางบอนเพราะผมจะชอบโพสต์ปลาทองมาเลสายแท้จากความชอบก็เลยเห็นช่องมาของรายได้แล้วก็เลยมาเป็นบางบอนอโรนาทุกวันนี้แหละครับ ระบบกรองธรรมดาเลยก็คือไม่มีอะไรแบบแฟนซีวุ่นวายอะไรก็จะเป็นระบบว่า กอง น้ำมากองเจอกองกายภาพแล้วก็เจอกองชีวภาพแล้วก็จะมีรู overflow เจาะไว้ทุกตู้นะครับง่ายๆครับแต่หลักๆคือผมจะดูดขี้ปลาออกทุกวันผมไม่ไม่ชอบหมักหมมขี้ปลา เพราะผมไม่ชอบอะไรที่มันไปหมักหมมอยู่ตามใยแก้วนะครับอ่ะยอมรับกันว่าคนเลี้ยงส่วนใหญ่คือแบบ ไม่อยากจะเปลี่ยนใยแก้วบ่อยว่าเถอะผมก็ไม่ชอบอะไรไปหมักหมมในใยแก้ว เพราะถ้าหมักหมมใยแก้วเยอะสุดท้ายก็จะไปหมักอยู่ที่กองข้างล่างของเราเพราะฉะนั้นผมจะเน้นดูดขี้ปลาครับเท่านั้นเอง หลักๆของฟาร์มผมนะครับจะเน้นทองมาเลจากฟาร์ม ที จี เอ Arowana นะฮะ ที จี เอ ย่อมาจาก Trinity Golden Arowana ถามว่าทำไมต้องเป็นฟาร์ม ที จี เอ
ครับ
ฟาร์ม ที จี เอ เนี่ยเป็นอะไรที่ตรงจริตผมมากที่สุดแล้วเพราะว่า ผมเนี่ย เติบโตและเลี้ยงปลามาด้วยประสบการณ์คือด้วยความชอบของทองมาเลสายเดิมสายแท้มันจะมีสามคำสายเดิมสายแท้สายป่าสามอย่างเนี้ยมันเป็นคำเดียวกันแหละครับคือคำว่าทองมาเลสายแท้หรือสายป่าเนี่ยเกล็ดเขาจะมีมิติเขาจะมีความเงานะครับแล้วถามว่ารู้ได้ไงตัวนี้คือสายแท้มันก็ขึ้นอยู่กับ story ที่เราบอกอย่างปลาทุกตัวที่เรานำมาจำหน่ายอ่ะมันก็จะเป็นเกรด เอฟ สาม เอฟ สอง มันก็เรียกว่าเป็น generation ต้นๆจากปลาป่าพอมันเป็น generation ต้นๆน่ะเราก็สามารถรู้พ่อแม่มันได้รู้ประวัติมันได้รู้ปู่ย่าตายายมันได้เทียบกับปลาที่อื่นบางทีเขาไม่รู้ F มันมันอาจจะเป็น เอฟ ยี่สิบ แล้วก็ได้ซึ่งพอเป็น F ไกลๆเนี่ยแล้วถ้าเขาไม่มี record จดไว้อะเราไม่สามารถ สืบย้อนขึ้นไปได้ว่าปลามีที่มายังไงของทางสายเลือดนะครับก็เป็นความแตกต่างแต่ทีนี้สายแท้คือสายแท้เรื่องความสวยความงามก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ เราเราจะไม่ปนกันถูกไหมครับขอเล่าย้อนนิดหน่อยก็คือว่า เอ่อจริงๆแล้วเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย วงการปลาทองมาเลซึ่งซึ่งเคยถือว่าเป็นอ่าราชาปลาตู้สิบกว่าปีที่ผ่านมาค่อนข้างทุลักทุเลมากฮะในวงการของทองมาเลตั้งแต่มีปลาสายสีทองประเภทอื่นเข้ามาเนี่ยมันก็ยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะครับทางฟาร์มก็จะ ทางฟาร์มผลิตในมาเลก็จะแบบ พยายามคิดค้นอะไรใหม่ๆมาหัวทองก็ดีอะไรก็ดีนะครับแต่เผอิญว่าผม แนวชอบของเดิมๆแบบ original นะครับซึ่งทำให้ตอนนั้นน่ะสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะปลาทองมาเลที่ว่าสายแท้สายเดิมเนี่ยหรือมีคุณลักษณะ คุณสมบัติที่ดี มันมันมันหาได้ยากมากเพราะนั้นเนี่ยการมาของบางบอนโรน่าหนึ่งมาจากความชอบแน่นอนสองด้วยความตั้งใจว่าอยากให้คนไทยมีปลาดีๆเลี้ยง
อืม
อยากให้คนไทยมีปลาสายแท้เลี้ยงแล้วกันนะฮะดีไม่ดีไม่รู้แต่ต้องการให้คนไทยสัมผัสกับทองมาเลสายแท้นะครับ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาว่าเออทำไมผมถึงดีลกับ ที จี เอ แล้วด้วยความที่เจ้าของฟาร์ม อ่าเป็นคนชอบปลาเหมือนกันด้วยนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้ทำเพื่อธุรกิจอย่างเดียวเพราะนั้นการมาเป็น partner กับ ที จี เอ มากกว่าตัวปลาเนี่ยก็คือเจ้าของฟาร์ม
อืม
ด้วยซ้ำไปนะครับเราชอบในสิ่งเดียวกันแล้วเราไม่เดินตามกระแสนะครับไม่เดินตาม
อ่า
passion แต่เราจะเดินตาม passion ของเราฮะแต่ของเราเนี่ยเราจะอยู่กับฟาร์มนี้ฟาร์มเดียวเลยเพราะว่า เอ่อมันเป็นอะไรที่ มันมันตรงใจเราที่สุดแล้วมันเป็นอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุขถ้าผมไม่ happy ผมผมผมจะไม่ทำเลยเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ทำด้วย ทำด้วยความสุขนะฮะ ในในหนึ่งวัตถุประสงค์ของการทำเนี่ยคือทำด้วยความสุขและคิดว่าตัวเองถนัดและเก่งในสิ่งนี้นะครับก็คือมาค้นพบตัวเองว่าเอ้ยเราน่าจะถนัดและเก่งในสิ่งนี้แหละ
ดีมาก
ก็เลยก็เลยทำแล้วก็อยากจะส่งต่อเหล่านี้ส่งต่อข้อมูลเหล่านี้ให้คนอื่นด้วยคนที่เขาไม่รู้หรือเขาไม่มีประสบการณ์นะฮะอยากจะสอนอยากจะแบ่งปันให้ทุกคนได้รู้ครับ F เป็นภาษาอังกฤษย่อมาจากคำว่า filial
อ๋อ
อ่า เอฟ ศูนย์ นะฮะ ก็คือจะเป็นปลาที่จับจากธรรมชาติมานะครับพอเอา เอฟ ศูนย์ มาผสมพันธุ์กันเราจะได้ลูกเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง ผสมพันธุ์กันก็จะได้ลูกเป็น เอฟ สอง นะครับทาง ที จี เอ เนี่ย เราจะจำหน่ายลูกปลา เอฟ สอง กับ เอฟ สาม เป็นหลักณวันนี้แต่ถามว่าอีกสิบปีข้างหน้า เอฟ สอง เอฟ สาม ก็คงจะไม่มีแล้ว
อืม
ก็คงจะเป็น เอฟ สี่
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะว่า เอฟ สอง วันหนึ่งก็คงต้องเสียชีวิตตายไป
อ๋อ
นะครับแต่หัวใจสำคัญคือเราสามารถดู record และย้อนกลับไปได้ว่าปู่ตาทวดมันคือใคร แล้วเราก็ไม่ได้เอาปลาจากที่อื่น
มา
มามาลงบ่อแล้วเพราะนั้นปลาอีกสิบปียี่สิบปีหลังจากนี้มันจะเป็นผลผลิตจาก ที เจ เท่านั้นและทุกตัวมี record มี pedigree หมดทุกตัวนะครับว่ามันมาจากไหนมายังไงนะฮะ เพราะนั้นมีที่มาที่ไปแน่นอน ในนี้เราจะไม่เน้น F ว่าเป็น เอฟ สอง หรือ เอฟ สาม นะครับตราบใดถ้ามันเป็นสายแท้แล้วคือมันเป็นสายแท้พอเลือดมันต้องส่งต่ออยู่แล้วนะครับ อ่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า เอฟ สอง เอฟ สาม ในมาเลเนี่ยเขาจะสื่อไปทางเป็นปลาสายแท้ซึ่งเป็นมีความเป็น blue base นะครับแต่สำหรับ ที จี เอ แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้เราไม่จำเป็นต้องใช้คำว่า F ด้วยซ้ำไปเพราะว่าตัวปลาเราอะเราปลาเรา blue ที่สุดในโลกแล้วผมย้ำคำนี้นะฮะ blue ที่สุดในโลกก็คือ ที จี เอ ไม่มีที่ไหน blue เท่านี้อีกแล้วนะครับพูดนี่เพราะมั่นใจนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าทองมาเลเนี่ย อ่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องต้องเล่าย้อนอดีตนิดนึงนะฮะแบบสี่สิบปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอโรวาน่าวงการอโรวาน่ามาเป็นปลาสวยงามเนี่ย มาโดยคนไต้หวันนะครับอ่าคนไต้หวันเขาก็จะชอบเลี้ยงอะไรพวกนี้ทีเนี้ยปลาพวกเนี้ยในธรรมชาติ สีมันไม่ค่อยทองหรอกครับ แต่พอจับมาขึ้นตู้สภาพแวดล้อมมันไม่เหมือนปลาในธรรมชาติมันมีแสงเข้ามา มันมี เรื่องค่าน้ำเข้ามา ทำให้ปลาตัวเดียวกันเนี่ยที่อยู่ในธรรมชาติเป็นสีสีหนึ่งพอจับมาอยู่ในตู้มันเป็นอีกสีหนึ่งนะครับเพราะว่าสภาพแวดล้อมมันไม่เหมือนกัน เฉกเช่นปลาแดงปลาแดง เพราะระดับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะฮะที่เป็นต้นสายอะไรเงี้ย จริงๆในบ่อก็คงไม่แดงเท่าปลาในตู้ เราจะเห็นคลิปง้างปากปลาแดงบ่อยๆมันไม่ได้แดงเหมือนลูกๆมาในตู้นี่ครับเพราะอะไรฮะภาวะแสงไม่เหมือนกันนะครับ สังเกตปลาตรงนี้ที่เราถ่ายกันเนี่ยแก้มเขาจะมีสีทองด้วยซ้ำไปขอบเกล็ดเขาจะชัดแต่ไปดูพ่อแม่พันธุ์สิครับขอบเกล็ดยังไม่มีเลยฮะแก้มก็ไม่ทองนั่นคืออะไรครับสภาพแวดล้อมคนละแบบเพราะนั้นถามว่าคำว่าทองมาเล มันมาได้ยังไงก็เพราะว่าเอามาใส่ตู้มันก็เลยโดนเราเปิดไฟบ้างอะไรบ้าง
ไฟบ้าง
มันก็เลย ดูว่ามันมีสีทองนะครับแก้มทองก็เลยขึ้นนะครับแต่นี่เรากำลังพูดถึงทองมาเลสายแท้นะครับแต่ถ้าเป็นปลาอื่นๆเนี่ยที่ทางฟาร์มอื่นๆเขาพัฒนาให้มันมีสีทอง มากๆมันมันก็ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่า อัดไฟบ้างอะไรบ้างก็ก็ไม่ผิดนะครับก็เป็นเทคนิคการเลี้ยงปลาขอให้คนเลี้ยงมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับบางคนก็ชอบทองทองเราก็จะแนะนำว่าก็เปิดไฟอัดไปเลยสิบางคนบอกเฮ้ยอยากจะเห็นบูบูเราก็จะบอกว่าเอองั้นเอา เอาตัวนี้ไปนะสมมติมี A กับ B
ครับ
เราจะถามความต้องการลูกค้าเอองั้นถ้าชอบทองทองเอาตัวนี้ไปนะเอาไปเลี้ยงแบบนี้นะชอบแบบบูบูเอาตัวนี้ไปนะเอาไปเลี้ยงแบบนี้นะ เราจะ แก้ปัญหาให้ลูกค้าดีกว่านะครับเราไม่ใช่ว่าขายปลาแล้วเขาไปเลี้ยงไงก็ได้เราจะพยายามแก้ปัญหาให้ลูกค้านะครับแล้วก็คำว่าทองนะครับจริงๆแล้วมันก็ ทุกวงการนะหรือปลาในหลายๆสายพันธุ์นะคนไทยจะชอบเอาอะไรมาอะไรก็ได้ที่เป็นทองเนี่ยมันจะขายได้ก็ ปลาอื่นก็จะแบบ ทองนู่นทองนี่ขนาดปลาทองอ่อนยังไม่มีสีทองยังใช้คำว่าทองอ่อนเลยเพราะว่าจะได้แบบเป็นชื่อทางการตลาดอ่ะจะได้ขายได้อะไรเงี้ยครับ หลักๆนะครับทองมาเลสายพันธุ์แท้ในมุมที่ผมสัมผัสนะครับหนึ่ง ความสม่ำเสมอของสีมาอันดับแรกความสม่ำเสมอของสีคืออะไร สีเนี่ยตั้งแต่ปลามันจะมีเกล็ดหกแถว นะฮะ ในสีในทุกๆแถวอ่ะจะต้องมีสีทุกๆแถวสีถึงท้องนะครับ ลองดูนะครับว่าปลาที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ย สีสม่ำเสมอทั้งตัวไหมหรือมีสีแค่ครึ่งตัวพอลงมาที่ท้องแล้วขาวซีดกลับไปสังเกตปลาของท่านดูข้อสองขอบ ขอบควรจะมีทุกในทุกเกล็ดนะครับ ลองไปสังเกตปลาที่บ้านดูว่าที่ท้องปลาเราอ่ะมีขอบขึ้นไหมนะครับถ้าขอบขึ้นนั่นแปลว่า มีคุณลักษณะมีคุณสมบัติของปลาที่สวยงามแล้วกันนะครับมีความเป็นสายแท้เยอะนะครับเพราะจากที่ผมมองเนี่ยปลาหลายๆตัวสีสันไม่สม่ำเสมอขอบมีน้อย เพราะนั้น ผมไม่นับว่าเป็นสายเลือดที่ดีส่วนตัวนะครับส่วนตัว ก็หลักๆก็จะมีอย่างเงี้ยแล้วก็มิติ ปลาสายแท้เนี่ยจะมีมิติ ทองมาเลสายแท้เนี่ยจะมีมิติมากกว่าปลาทั่วๆไป มิติคืออะไร มิติคือความนูน นะครับเราดูเกล็ดปลาเกล็ดปลามันแบนๆใช่ไหมฮะ แต่ถ้า ถ้าเรามองดีๆคือมันแบนก็จริงแต่มันดูเหมือนมันมีความมีความนูนความเว้าความนูนอยู่นั่นคือมิติ ปลาที่สวยปลาที่ดีคือควรควรเป็นปลาที่มีมิติครับ แต่บางคนบอกเอ้ยผมไม่ชอบมิติอ๋อคุณก็ อัดไฟให้มันทองไปเลยให้เป็นทองเรียบๆไปเลยก็ได้ นะครับก็อันนี้ก็เริ่มเป็นความเป็นเรื่องของความชอบนะฮะเพราะฉะนั้นมิติสำคัญต้องไปสังเกตปลาที่บ้านดูว่าปลามีมิติมากน้อยขนาดไหนมีมิติมากยิ่งดีฮะ คำว่าเกล็ดละเอียดสำคัญไหม มันแล้วแต่มุมมองนะครับ สำหรับผมเนี่ยปลาทุกตัวมีเกล็ดละเอียดทุกตัวนะครับคำถามคือเกล็ดละเอียดเปิดหรือเปล่า วันนี้ไม่เปิดวันหน้าก็เปิดได้หรืออาจจะไม่เปิดก็ได้เพราะนั้นถามว่าแน่นอนล่ะถ้าในวงการคนเลี้ยง ที จี เอ แล้วกันนะในในวงคนเลี้ยง ที จี เอ เนี่ยเรื่องเกล็ดละเอียดจะเปิดไม่เปิดเนี่ยเป็นเรื่องรองๆเลย แต่สำหรับโอเคอะถ้าในแง่ของการประกวด ผมสนับสนุนว่าเกล็ดละเอียดควรต้องเปิดครับถ้าคุณจะส่งประกวดนะครับเกล็ดละเอียดควรต้องเปิดเพราะนั่นคือในวงการในในแง่ของ standard ความสวยงามนะครับ มาตรฐานความสวยงามโดยทั่วไปก็เกล็ดละเอียดควรจะต้องเปิดคือเรียกว่าการที่เกล็ดละเอียดเปิดหรือไม่เปิดเนี่ย มันไม่ใช่ตัวทำราคาเลยไม่เกี่ยวกับราคาเลย ลองนึกย้อนสิครับ เกล็ดละเอียดเปิดเนี่ย สี่พัน ก็ได้ครับ เกล็ดละเอียดไม่เปิด สี่หมื่น ที่ ที เจ ก็มีครับ เพราะนั้นอยากได้เกล็ดละเอียดเปิดไม่ต้องเสียสี่หมื่นครับเสียสี่พันก็ได้นะครับ เน้นเรื่องของสีสันความเงาฮะ และความแท้ของสายเลือดนะครับคนอื่นเขาจะเคลมว่าแท้อันนั้นเราก็เราก็ไม่ว่าเราก็ตอบไม่ได้ว่าเขาก็ต้องรู้จักปลาเขาผมก็ต้องรู้จัก ที จี เอ เพราะนั้นอย่างที่บอกว่าเกล็ดละเอียดไม่ใช่ว่าโอ้เกล็ดละเอียดเปิดเต็มแล้วผมจะต้องมา อัพราคาไม่ใช่ ถ้าเน้นเกล็ดละเอียด ไม่ต้องมาซื้อ สี่หมื่น ที่ ที จี เอ ก็ได้ สี่พัน ก็ได้ครับรูปทรงไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
จริงๆแล้วปลาป่า ตัวเขาจะออกยาว โดยมากนะมันขึ้นอยู่กับว่าหมู่บ้านนี้อ่าหมู่บ้านนี้น้ำไม่ค่อยแรงปลาก็จะออกอ้วนๆหน่อยอ่าบางหมู่บ้านมีมีลักษณะภูมิประเทศมีความสูงชันมีความน้ำไหลแรงปลาจะตัวยาวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอมันในระบบเพาะพันธุ์แบบฟาร์มเนี่ย
อ๋อ
ไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องไม่สำคัญแล้วเพราะว่า ระบบปิดระบบการเพาะพันธุ์ปิดก็คือสมมติปลาอมไข่สามสิบตัวมันมันรอดหมดเลยสามสิบตัวเพราะนั้นจะมีความแตกต่างอยู่แล้วบางตัวยาวบ้างบางตัวสั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะนั้นเรื่อง body เรื่องเรื่องอะไรเงี้ยผมว่า ไม่ใช่ประเด็นสำคัญหลักสำคัญหลักคือไอ้สามข้อตะกี้มากกว่าครับทีนี้เรื่องเรื่องเรื่องความชอบก็อีกเรื่องหนึ่งบางคนชอบปลายาว บางคนชอบทรงกระชับนะครับคนชอบไม่เหมือนกันบางคนแบบลูกค้าคนหนึ่งแบบ เอายาวๆอย่างเดียวกระชับไม่ต้องเอามา เพราะว่าเขามองว่าปลายาวๆเนี่ยพอมันถึงจุดหนึ่งที่มันเริ่มโตอ่ะมันจะเริ่มขยายกว้าง แล้วมันจะสวยมาก ขนาดบางคนบอกว่าผมไม่ชอบปลากระชับมากเพราะว่าวันหนึ่งมันจะดูอ้วนตุ๊ตะ อะไรอย่างเงี้ยครับเออ ครับแล้วแต่ชอบ คือผมอยากให้เปิดกว้างก่อนผมเอา
ครับผม
อ่าปอมปาดัวเป็นหลักแล้วกัน
โอเค
ปอมปาดัวยังมีคนเลี้ยงสายป่า แล้วก็มีเลี้ยงสายแฟนซี ก็พวก Electric Blue เอ่อพวก อะไร Red Pigeon อะไรพวกเนี้ยนะเอ่อเขาก็เขาก็เขาก็แบ่งกัน ก็คือ มามองในมุมของปลามังกรเนี่ย ผมก็มองว่า Golden Head หรือ ยี่สิบสี่ เค ผมมองว่าก็เป็นอีกสายหนึ่งซึ่งผมสนับสนุนให้ให้เจริญเติบโต มามองอีกมุมหนึ่งคือปลาสายแท้ ผมก็อยากให้เขาเจริญเติบโตเหมือนกันผมไม่อยากให้เอามาเปรียบเทียบกันด้วยซ้ำไป เพราะ มันคือคนละแบบขนาดงานประกวดปลามังกรงานอควารามาเนี่ยงานที่ว่าใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยฮะ งานบอกเขายังแบ่งว่า อันนี้เป็นคลาสของ Golden Head อันนี้เป็นของ Malaysian Gold เขายังแบ่งเลยเพราะนั้นเนี่ย มันมันมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าต้องมาถกถกถกกันหรือมาอ่ามาอีโก้ใส่กันว่า เอ้ยเอ้ยอันนั้นไม่ดีอันนี้ดีมันไม่มีอันไหนดีหรือไม่มีอันไหนเลวอะ มันเพียงแค่ว่าอยู่ร่วมกันคนเลี้ยงมังกรเหมือนกันเท่านั้นเองครับ ผมเคยประกวดที่ไหนบ้างจริงๆประกวดแค่ประเทศไทยนะครับ
ประเทศไทย
ประกวดแค่ประเทศไทยจริงๆอยากให้ประเทศไทย สมาคมปลาสวยงามหรือทางผู้จัดหรือทางเจ้าของสถานที่เช่นห้างอะไรอยากให้จัดบ่อยๆด้วยซ้ำไปนะครับเพราะสิ่งนี้นอกจากจะดีกับพ่อค้าแล้วก็ ดีกับเกษตรกรคนอื่นด้วยนะครับจริงๆการเลี้ยงปลา เป็นกิจกรรมระดับครอบครัวนะครับเพราะว่าเอาไปตั้งในบ้านหนึ่งมีทั้งแม่ทั้งลูกทั้งพ่ออะไรอย่างเงี้ย หลายๆบ้านไปก็ เอาปลาตัวหนึ่งไปจริงๆมามาดูทางบ้านก็มีเอาไปแล้วก็ช่วยกันเลี้ยงนะครับจริงๆแล้วเป็นกิจกรรมที่น่าสนับสนุนนะฮะโดยเฉพาะอย่างผมไม่เกี่ยวแต่ว่ายังมีเกษตรกรไทยอีกเยอะแยะที่ว่าเขามีรายได้จากการทำปลาสวยงามนี่แหละครับ
ครับ
เออก็ก็อยากให้ช่วยๆกัน
การประกวด
อยากให้ทางผู้จัดทางสมาคมปลาสวยงามแห่งประเทศไทย พยายามจัดงานบ่อยๆตัวผมเองก็พยายามจะสนับสนุนช่วยเหลือนะครับเพราะว่าตัวผมเองก็ไปดูที่สิงคโปร์ไปดูที่ประเทศอ่าอะไรนะกวางโจวมาแล้ว
ก็ไปมา
มาเลเซียผมก็ไปมางานประกวดนะครับเขาก็พยายามให้ให้ให้มันให้อุตสาหกรรมเนี่ยมันกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็อยากให้ประกวดเยอะๆอ่าจริงๆอะผมมาส่งปลาผมผมเองด้วยแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆด้วย
อ๋อครับ
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ทางงานทางหนึ่งหนึ่งในผู้ช่วยจัดเนี่ยเขาก็ถามผมมาว่าเออส่งไหมอะไรเงี้ยพอผมก็รู้ว่าถ้าถ้าผมไม่ส่งเนี่ย อาจจะนะครับ ปลาอาจจะผู้สมัครอาจจะน้อยเกินไปจนอาจจะไม่มีงาน ผมก็เลยพยายามรวบรวมปลาจากเพื่อนๆเนี่ยครับที่เลี้ยงปลาของ ที จี เอ ด้วยกันเนี่ยพยายามส่งเข้าประกวดนะครับและสุดท้ายแล้วก็ได้รางวัลมาก็เป็นปลาจาก ที จี เอ นะครับชนะเลิศรองชนะเลิศ
อ๋อ
แล้วก็ชมเชยครับ ยังยังยังไม่แยกครับ
ยังไม่แยกก็คือรวม
ใช่ครับอย่างงานประกวดเมื่อสามปีที่แล้ว
ครับ
ก็หัวทองก็ยังมารวมกับทองมาเลอยู่นะครับอ่าอันนี้จริงๆแล้วอ่าเขาเขาไม่ผิดนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องมีการคุยกันมากขึ้นถึงการจำแนกนะครับ
ครับ อ่าฮะ จำแนก
แล้วว่าทำไมถึงไม่ควรเอามารวมกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยก็เข้าใจผู้จัดได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
ว่าลำพังแค่จะหาคนมาส่งปลาประกวดก็อาจจะไม่เพียงพอแล้วจะให้แยกอีกเดี๋ยวจะเป็นปัญหาหนักกว่าเดิม
ใช่ครับแต่ถ้าคุณมิ้งพูดเนี่ยมันน่าคิดก็คือว่าถ้าคณะกรรมการหรือว่าคนเลี้ยงปลาทุกคนมารวมกันเป็นเป็นคณะกรรมการเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะแยกประเภทการประกวดได้เพิ่มขึ้น และเพื่อนๆที่เลี้ยงปลาอยู่ทางบ้านเนี่ยบางที ดูปลาตัวเองไม่มั่นใจไม่กล้าส่งประกวดเนี่ย
ครับ
แต่ถ้ามันมีการประกวดหลาย ๆ หลายๆรุ่นน่ะมันก็อาจจะส่งอ่าผมเลี้ยงทองอินโดก็ส่งทองอินโดเข้าประกวดได้บ้างอย่างเงี้ยผมว่าอย่างคุณมิ้งพูดคืออยากชวนกันมาเลี้ยง
ครับ ครับ
เลี้ยงแล้วส่งไปเลยไม่ต้องไม่ต้อง
ครับ
คิดว่าปลาเราไม่สวยหรืออะไรอย่างงี้
คือเป็นสิ่งสุดท้ายเลยที่จริงๆพูดถูกมากเลยครับไม่อยากให้คิดว่าเอ้ยปลาฉันไม่สวยจะส่งได้ไหม
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าสวยเนี่ยคนเรามองไม่เหมือนกันเราส่งไปไม่สวยเราอาจจะสวยเขาก็ได้
อืม ใช่ครับ
นะฮะแล้วจริงๆถ้าเป็นผมนะผมส่งปลาที่ผมคิดว่าไม่สวยไปแต่ได้อยู่ในงานประกวดเนี่ยถือว่าเป็นเกียรตินะ เอออย่างน้อยสุด ชาวบ้านชาวช่องสังคมคนเลี้ยงปลาเขาจะได้เห็นความแตกต่างเขาจะได้เกิดการเปรียบเทียบนะครับมันไม่จำเป็นว่าเราต้องคิดว่าปลาเราสวยหรอกแล้วแล้วอีกข้อหนึ่งที่ว่าเอ่อทองอินโดแต่ก่อนมีประกวดนะครับยิงทองอินโดเนี่ย ผมก็สนับสนุนให้มีงานประกวดเหมือนกันไม่อยากให้เปรียบเทียบกับทองมาเลมันคนละสายพันธุ์กันบางคนจะบางคนจะชอบมองว่าทองอินโดคือเป็นอะไรที่
แยก
low grade กว่าทองมาเลคือไฮโซกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปนะครับทองมาเลในท้องตลาดขาย สี่พัน ก็มีทองอินโดในท้องตลาดขาย ห้าพันห้าร้อย ก็มีนะฮะทุกวันนี้นะฮะอย่าไปด้อยค่าทองอินโดนะครับเพียงเพราะว่ามูลค่าเขาถูกกว่ามันไม่เกี่ยวนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องแยกประเภทการประกวดถูกไหม
แยกในใจเราก่อนแล้วเดี๋ยวงานประกวดมันจะมาเองอะครับคิดว่านะครับ
อ๋อ โอเค ก็อื่นๆด้วยเพราะว่ามันไม่ได้เฉพาะปลามังกรเนี่ย
<laughs> ใช่อื่นๆไม่ใช่
มันจะมีปลาทองมันจะมีอะไรมากมายเลยในการประกวดมันจะสนุก
โอ้ใช่ครับใช่ครับใช่ครับซึ่งของคนไทยทั้งนั้นเลยครับ ครับ
อ่ะต่อไปเนี่ยผมอยากจะถามถึงเรื่องใบ cer ของตัว ที จี เอ
ครับ
นะครับว่า ในใบ cer ของ ที จี เอ ซึ่งผมเห็นใบ cer มาหลายหลายค่ายอันนี้เปิดเผยได้หมดเนาะ
ได้เลยครับไม่มีความลับครับ
หลายค่ายแล้วเนี่ยข้อหนึ่งเลยที่แตกต่างเลยคือรูปภาพนะครับที่มี นะครับสองเนี่ยก็คือรายละเอียดเนี่ยค่อนข้าง ลึกซึ้ง ผมอยากให้คุณมิ้งอธิบายว่าในใบ cer ของ ที จี เอ เนี่ยมีรายละเอียดอะไรบ้างที่จะบอกให้กับผู้ซื้อได้มั่นใจว่าซื้อกับ ที จี เอ แล้วคุณได้อะไรไป
ครับ ปลาทีเจนะครับใบ cer ทุกใบนะฮะทุกใบที่ออกมานะครับ จะต้องมีหนึ่งเลยฮะตัวปลารูปภาพปลาตัวที่เราซื้อนะครับเพราะนั้นวันที่เรามารับปลาจากบางบอนนะครับตัวปลากับใบ cer ต้องเป็นตัวเดียวกันข้อสองเลขไมโครชิปนะครับเลขไมโครชิปต้องตรงนะครับแล้วเลขไมโครชิปเนี่ยไม่ใช่ว่าปลาจะถูกส่งออกจากมาเลเซียแล้วเพิ่งจะยิงไม่ใช่นะครับพอปลาที่ฟาร์มเนี่ยได้สิบนิ้วหรือฟุตหนึ่งนะฮะ จะถูกจับมาฝังไมโครชิปแล้วเพราะนั้นเนี่ยปลาตัวที่เราซื้อ ตัวที่เราดูวิดีโอที่ปิดการขายกับผมเนี่ยคุณก็ได้ปลาตัวนั้นไปเลยนะครับเลขไมโครชิปตรงหน้าตรง นะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นก็ยังบอก บอกเลขไมโครชิป เลขไมโครชิปปลาทีเจต้องขึ้นต้นด้วยห้าเก้าสามเท่านั้นนะฮะไม่มีฟาร์มไหนในโลกแล้วนะฮะที่จะใช้เลขห้าเก้าสามเพราะนั้นถ้าคุณได้ปลาทีเจไปแต่เลขไมโครชิปไม่ใช่ขึ้นต้นด้วยห้าเก้าสามอันนั้นไม่ใช่ปลาทีเจ ข้อสี่มีบอกบ่อและวันง้างปากนะครับแล้วก็มีรูปภาพพ่อปลาของตัวที่ท่านซื้อนะครับอยู่ในใบ cer ด้วยและนอกเหนือจากรูปภาพนี้ถ้าท่านอยากจะได้คลิปง้างปากของวันที่ปลาของท่านเนี่ยออกมาจากปากเนี่ยเราก็มีคลิปวิดีโอให้ นะครับเพราะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันถูกโยงใยกันหมดเพราะว่าที่ฟาร์มทีเจเนี่ยเราเก็บ record รายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับปลาทุกตัวนะครับ
ทะเบียน
เลขเลขจดทะเบียนหนึ่งศูนย์สี่ห้าเก้าสามสามเห็นไหมฮะ
อ๋อ
จริงๆเราเอาเลขจดทะเบียนบริษัทมาขึ้นต้นเลขใบ cer ของเรา
อ๋อ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าที่อื่นห้าเก้าสามนี่ก็ก็ ไม่ไม่แน่ใจว่าใช่ทีเจเปล่า
เขาเขาไม่สามารถใช้ได้ถูกไหมครับ
ไม่ไม่สามารถใช้ได้โดยกฎหมายนะไม่สามารถใช้ได้ที่เรียนอย่างเงี้ยเพราะว่า ที เจ เคยโดนก๊อปปี้
อ๋อ
ใบ cer นะครับเอ่อเคยโดนก๊อปปี้ใบ
อ๋อ
cer นะครับ จากเวียดนามเคยโดนก๊อปปี้มาแล้วนะครับ ครับในใบ cer จะจะมีคำหนึ่งคือคำว่าเคอเรียนใช่ไหมครับ อ่าจะมีคำหนึ่งว่าเคอเรียนนะครับเคอเรียนคืออะไรนะครับเคอเรียนก็คือ เป็นแม่น้ำที่มีความยาวสองร้อยจะสามร้อยกิโลเกือบเกือบสามร้อยกิโลเนี่ยคดเคี้ยวไปมานะครับจากจากทะเลสาบบูกิตเมล่าซึ่งอยู่ที่สูง มันจะมีแม่น้ำเคอเรียนที่ไหลลงมานะครับจนไปออกทะเลอันดามันในฝั่งตะวันในฝั่งตะวันตกนะครับของประเทศเพราะนั้นเนี่ยแม่น้ำเคอเรียนมันจะมีความ เลี้ยวลับซับซ้อนมาก ด้วยความที่ว่าเขาคดเคี้ยวไปมาโดยระยะ ทางยาวๆเนี่ย มันทำให้ ทำให้เราพบทองมาเล ในหลากหลายลักษณะภูมิประเทศเพราะนั้นปลาพวกนี้มันจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับเปรียบเทียบฟอนโตซา ฟอนโตซามันก็จะมีมีอยู่สองประเทศมั้งทางอเมริกาใต้อะ จะมีแบ่งแยกเป็นอีกแปด แปดสายอะฟอนโตซาแต่ลักษณะโดยพื้นคือจะเป็นปลาฟ้าสลับขาวปลาหมอฟอนโตซาหรืออย่าง ปลากัดมหาชัย ปลากัดมหาชัยก็จะมี ในชื่อวิทยาศาสตร์ว่าปลากัดป่ามหาชัยมหาชัยเอนซิสนะครับซึ่งขยับไปราชบุรีราชบุรีก็มีมีปลากัดเหมือนกันอาจจะไม่ได้ห่างกันมากแต่ก็มีเหมือนกันเพราะนั้นมันมีความคล้ายคลึงกันเปรียบเทียบกับทองมาเล เคอเรียนเนี่ยเคอเรียนมันผ่านหลายหมู่บ้าน ปลาแต่ละหมู่บ้านก็จะมีลักษณะที่มีความคล้ายคลึงกันมีความแตกต่างกันพอสมควรบ้างนะครับหมู่บ้านพวกนี้คืออะไรบ้าง ก็จะมี เซเลมาอลอปองซู นะครับชังกักโลบัก ลูบุกบุนตา บากันสมัก มันก็จะมีปลาของพวกนี้ก็จะมีความแตกต่างกันบูมากบูน้อยมีความเหลือง นิดหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอ่ามีความแตกต่างกันอยู่ครับ
เท่ากับว่าตรงตัว ใบ cer ก็จะระบุแหล่งที่เราพบพ่อแม่ของปลาตัวนั้น
อ่าน่าจะเป็นอ่าอ่าปู่ย่าตายายอย่างเงี้ย
ปู่ย่าตายายก็คือเอฟ
ใช่ครับ
ศูนย์
ใช่ครับใช่ครับ
รุ่นเอฟ ศูนย์ ว่าอันนี้เขามาจากแหล่งไหน
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อก็หลักๆก็คืออยู่ในแม่น้ำเคอเรียนทั้งหมดแต่ว่า
หลักๆอยู่ในแม่น้ำโคเรียทั้งหมด
จังหวัดอะไรเท่านั้นเอง
หมู่บ้านไหน
หมู่บ้านไหนเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ครับ จะเน้นที่ สิบสามถึงสิบห้า นิ้วแล้วครับถ้าเป็นที่อื่นหรือถ้ามองในแง่ธุรกิจจ๋าเนี่ยเขาไม่มานั่งเลี้ยงให้เราหรอกครับ
ใช่ครับเปลืองอาหารมาก
เปลืองอาหารแล้วเนื้อที่ด้วยครับ
อ่า
ครับ ครับก็อยากจะฝาก เพื่อนๆในวงการนะครับ ว่าบางบอนอโรวาน่านะครับ เราเปิดให้ท่านเที่ยวชมที่ฟาร์มที่มาเลเซียโดยที่ท่านไม่ต้องพกสตางค์มาสักบาทเดียวนะครับไปกินไปนอนอยู่ที่ฟาร์มเครื่องดื่มอาหารที่พักห้องแอร์ห้องน้ำนะครับ ฟรีทุกอย่างท่านเสียแค่ค่าตั๋วเครื่องบินเท่านั้นเอง แล้วก็ไปกับผมนะครับผมจะพาท่านไปลงบ่อเพาะทองมาเลผมจะพาท่านไปดูปลาทองมาเลสายแท้เป็นพันๆตัวที่ฟาร์ม แล้วผมจะพาท่านเที่ยว ในมาเลละแวกใกล้เคียงนะครับ สิ่งเหล่านี้ ผมทำด้วยหัวใจแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆโดยไม่มีเงื่อนไขว่าท่านต้องซื้อปลาด้วยซ้ำไปที่ผ่านมาเราจัดมาแล้วสิบเอ็ดทริปนะครับ สิบเอ็ดทริปนะครับตั้งแต่ก่อนโควิด นะครับตอนนี้หลังโควิดแล้วก็ ท่านใดอยากสนใจไปเที่ยวฟาร์มนะครับ ถือเป็นเกียรติให้ผมได้ดูแลนะครับบางบอนอะโรวาน่ากับทางฟาร์ม Trinity Golden นะครับ ขอบคุณนะครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ได้ความรู้นะครับจากคุณมิ้งบางบอนอโรนานะครับ
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของสายพันธุ์แท้นะครับสายพันธุ์ดั้งเดิมของปลาทองมาเลนะครับซึ่ง เด็กผู้ชายคนนี้เด็กหนุ่มคนนี้นะครับสนใจในเรื่องทองมาเลถึงขนาดว่าอยากให้สายพันธุ์แท้เนี่ยมีอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเลี้ยงสายพันธุ์แท้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางบอนอโรนาก็เลยเป็นตัวแทนของ ปลาทองมาเลสายพันธุ์แท้ด้วยนะครับเป็น partner กับ ที จี เอ นะครับซึ่งเป็นฟาร์มที่ค่อนข้างพิถีพิถันในเรื่องของการดูแลปลาทองมาเลโดยที่ว่าเก็บสายพันธุ์ดำรงสายพันธุ์ไว้เพื่อ ให้ออกมาแบบสมบูรณ์ที่สุดนะครับแล้วก็คุณมิงก็เป็นผู้ที่จะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับคุณมิงเขามีโปรโมชั่นนะครับที่บางบอนอโรนานะครับแล้วก็สองก็คือมี ของขวัญพิเศษให้กับเพื่อนๆเลยที่สนใจอยากจะไปเยี่ยมชมฟาร์ม ที จี เอ นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่บางบอนอโรนานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น เบอร์โทรไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็
ครับ
Facebook ด้วยใช่ไหมครับ
Facebook ส่วนตัวเอาไปเลยครับแล้วก็ Facebook Page ของบางบอนโรน่าครับ
โอเค ได้ครับผมเดี๋ยวขึ้นไปเลยติดต่อมาเลยครับใครอยากไปเที่ยวฟาร์ม ที จี เอ เดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวผมต้องไปเที่ยวกับคุณมิงได้เหมือนกัน
ยินดีครับ
ครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ